สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ วันนี้เจอกันที่วัดโนนขุมคำนะครับ ตำบลพังเคนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับผม ดูครับคนเยอะ คนหลายครับวันนี้ ใกล้แล้วครับใกล้จะเบิดฤดูกาล
เอาตอนนี้ก็
งานบุญสังฆทานแล้วครับ
เพื่อ เป็นการประชาสัมพันธ์
อีกบ่กี่วัดครับประมาณ 2-3 วัดนี่แหละ ก็เบิดละ
ได้ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มาจากทั้งไกลทั้งไกลนะครับ
บวยเฮามาถึงเนาะครับกับเบิ่งบรรยากาศครับเดี๋ยวมาข้างในนะครับบัดนี้
แต่ผมเองก็บ่สามารถที่จะ
เดี๋ยวจะเข้าไปลงครัวนะครับเนาะ
เสียงพ่อแม่พี่น้องได้
เมืองถามคนดูนี่
ในส่วน
คนกับบ้านบ่นี่ บ่อายกล้องครับ บ่ถามดอกกันอายกล้องหลีกรถนะครับ
หลายเนาะฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็บ่ค่อย
เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับไปเฮาป่วยเฮามาฮอดเฮาก็
ง่ายๆคือ
เข้าไปลงครัวเนาะ
ต่อไหมันหลายหลายเว้า ส่วนร่วมเอา
เดี๋ยวเราจังเข้ามาเมืองบรรยากาศ
จังไดก็ตามขอขอบคุณ
อันข้างนอกเนาะ
นะครับเด้อ ที่มา
เดี๋ยวเข้าไปข้างเมืองข้างในครับ
พ่อแม่พี่น้องตามด้วย พ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยความตั้งใจ ด้วยความที่
แบบว่าเฮามาเฮามีข้าวปลาอาหารเฮาก็ เอามาร่วมกันอยู่นี่ครับ นี่แหละครับคือบุญสังฆทานครับก็คือเอา อาหารเอาข้าวยังมาร่วมกันครับ แล้วก็ไปให้ สันเพลนะครับ นี่แหละครับคนก็หลายครับเมืองข้างในครับ
ตอนนี้ก็ ให้เพิ่นได้ช่วยกันนะครับ ประชาสัมพันธ์กับพี่
โอ้ กว้างขวางใหญ่ครับข้างในของเพิ่นเนาะ ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะ อุ้ยคนก็เต็มแล้วครับ ข้างในนี่
ตอนนี้ก็
เก้าอี้ก็เต็มหมดล่ะ
จะให้ทางอดีตเพิ่นนะครับน้องพอ
เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง
นั่ง
รอบๆข้างเนาะครับเนาะ
เวลากับทุกคนทุกคนของทุกคนทุกคน
ตัวนี้เป็นโรงทานครับ
ได้ ประชาสัมพันธ์ งานสังฆทานและขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพี่พี่น้องๆที่เพิ่นมา
ก็จะมีหลายๆอย่างเนาะครับเนาะโรงทาน
ตอนนี้ผมเองจะไม่ค่อยรู้จักคุณไผน้องหลา
แต่ว่าเพิ่นบ่สิแจกนะครับโรงทานช่วงนี้
ตอนนี้
ก็แจกเป็นบางร้านนะ
อดีตนะครับอดีตพ่อใหญ่กำนันของเรานะครับ
จะมีสองข้างนะครับ
น้อง ปีมาร่วมกันในนี้เสียงนี่
โรงทานเพิ่น ข้างนั้นเพิ่นเริ่มแจกแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นแจกหยังกันเนาะ
เนาะอ่ะขอเชิญขอเชิญขอเชิญ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนะครับเพิ่นแจกหยังกันเนาะช่วงนี้ข้างใน
ครับเพราะว่าเสียงเครื่องเฮากะ มันกะบังกันเนาะครับน้องครับ
ร้านนี้มันแจกน้ำครับ
ศาลาเฮานี่ก็บ่ค่อยได้ยินดอก
อันนั้นมันแจกวุ้นบ่คือแจกหยังล่ะแต่ว่าหันเบิดแล้วครับแป๊บเดียวเบิดล่ะ
ได้ยินอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยแจ้ง เพราะว่า ไอ้มันได้อยู่คนละมุม อยู่คนละมุมกับไอ้ ผู้เว้ากับเครื่องมา
คนหลายครับมื้อนี้เพราะว่ามันจะเบิดแล้วเด้อีกบ่กี่วันออกพรรษาก็เบิดแล้วครับ
ฉะนั้นพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับเด้อ กีฬาสังฆทานบ้านโน่น
มันเป็นบุญประเพณีของแถวบ้านนะครับ ประมาณ
บ้านไหน
ช่วง
บ้านไหนเพิ่นก็อยากมา
กลางเข้าพรรษานะ
กันว่าบ้านโน่นเป็นบุญก็ถือ
ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ
โอกาสนี้ขอบคุณ
เป็นงานบุญสังฆทานคือกันครับ
พี่ขอบคุณน้อง
อัน ให้บุญให้ทานนี่แหละครับ
เขมราช นาตาลโพไซ
อันนี้ก็ลงทานได้ครับเนี่ยบ่แม่นเพิ่นขายได้หั่น
นี่ คิดว่าเพิ่นมาเกือบเบิดแล้วล่ะครับ เพราะว่าทั้ง
นี่เพิ่นก็
คณะกรรมการ
จกสลากครับตัวนี้เป็นโรงทาน
หรือว่าทั้ง ไอ้กำนันเพิ่นก็ใส่ไป
โอ
80 หมู่บ้านบ่
้ นี่มีกระติกมีหยังนำเนาะครับเนาะ
90 หมู่บ้านครับก็ถือว่า สามอำเภอเฮานี่ล่ะ
ตัวนี้มัน มีเบอร์จับสลากเนาะครับเนาะ
ก็คิดว่าคือสิมา หลายหมู่บ้านอยู่ ถ้าเห็นพี่เห็นน้องนี่ก็ ครับดีมกดีใจ
แจกน้ำครับแจกน้ำตัวนี้
น้ำพี่น้ำน้องเฮาทั้งไอ้
ฮ้อนๆต้องกินน้ำซะก่อนเนาะครับเนาะ
ศาลากะแน่นอยู่ทั้งเทิงผุดกระไดทั้งใต้เฮากะ
เดี๋ยวเขาไปเมืองข้างๆก่อนนะครับเนาะเพิ่นม้วนแจกดอกช่วงนี้
ศาลาปักไงนะครับเนาะ
ม้วนแจกเนาะ
พี่น้องเขาก็ ถือว่า มากหน้าหลายตาครับก็ ทั้งคณะกรรมการหรือชาวบ้านโนนขุมคำเฮา
เดี๋ยวเขาไปเมืองโรงถ้ำเพิ่นซะก่อนเนาะครับเนาะ
ก็ขอขอบคุณที่
เมืองบรรยากาศ
กับบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นว่า
โรงถ้ำข้างในครับ
แต่ว่าทั้งกับผมนี่ก็บ่ค่อย
โอ้เสียงดังครับแต่ว่าจะเต็มแล้วข้างในเนาะ
รู้จัก ภาษาการเว้าการพูดครับ
โอ้มองนี่เสียงดังเลยครับออกไปข้างนอกก่อนนอน
เพราะว่าผมก็บ่เป็น นัก
ออกมาข้างนอกครับข้างในเสียงดังหลายแต่ว่า ก็เต็มไปเบิดแล้วล่ะครับเบิ่งวัดเพิ่นครับโอ้ยอย่างใหญ่เลยเด้อครับ ขนาดว่าวัดใหญ่แล้วคนก็ยังเต็มอยู่นะ เดี๋ยวไปเมืองสำรวจโรงทานก่อนเนาะครับเนาะว่าข้างในมันมีหยังเนี่ย
กับผู้อยู่ทั้งนอกเด้อครับเด้อเชิญมาทางในศาลาเฮาก็
โอ้ตัวนี้โรงทาน มาม่านะครับ มาม่ากับ
ยังมีที่นั่งอยู่ใน
พวกน้ำครับ
หลายจุดหลายแบบ
อันนี้ก็โรงทานน้ำนะครับนี่ครับ
เป็น
โรงทานน้ำครับเดี๋ยวผมเอาน้ำก่อนเนาะครับเนาะ
มี
เดี๋ยวเอาน้ำน้ำเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะแก้คอแห้งก่อนเนาะ
คนอยู่ แล้วก็ทั้ง เอาจะได้หลาย
ได้แล้วครับน้ำ เดี๋ยวเขาไปเมืองข้างในครับเพิ่นแจกหยังข้างกัน
ถ้าเพิ่นที่
โอ้อันนี้เป็น
ที่เป็นตัวทั้งกาอยู่ไป
ลูกชิ้นครับ
ไม่ได้
ตัวนี้ร้านลูกชิ้นยาวเลยครับ แถวยาวครับแต่ว่าต่อแถวเด้อครับเพิ่นบอกนะ ต่อแถวได้ล่ะ ดูครับมันคิวครับยาว ตัวนี้ยาวครับ เป็นลูกชิ้น โอ้ตัวนี้เริ่มหยันกันแล้วครับ ตัวนี้เพิ่นหยัดกันกันน้อยเนาะ นี่โรงทานขนมนะครับเด้อ
วัดบางเงิน ที่พี่น้อง
มันกับบรรยากาศ
โม่พนานำมีทั้งคณะกรรมการเพิ่นกา
เพิ่นมาแจกโดย ใจบุญสุนทานล่ะครับ
จะรวบรวม
บ่ฮู้กันหลายอย่างครับ
จะรวบรวมแล้วก็
ไปเมืองนะครับ
จะประกาศให้พี่น้อง
ผู้มันแจกร้านมันแจกที่บ่อนแจกก็มีเนาะ
ที่มานั้น ได้รับ ฟังรับทราบทุกปี ทุกปีที่เคยเห็นมา
นั่งผมกินน้ำครับเพื่อห่อนเด้อ
ทางกรรมการเพิ่นการวบรวมคำเฮ็ดจังได๋ก็แจ้ง
เดี๋ยวก็ไปข้างในเนาะ รอบข้างโอ้ข้างนี่คนหลายเนาะ
ปีนี้ ได้จากพี่จากน้อง มา สังฆทานนำกันเท่านั้นหมื่นเท่านี้หมื่นทั้งคณะกรรมการเพิ่นกา
ข้างในก็เต็มเบิดแล้วครับนี่
แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบอยู่ บ่เป็นว่าบาแล้วยังไงนั่นดอก
มื้อนี้เป็นคิวของ
ในเมื่อว่าเฮากินข้าวกินน้ำกันไปนี่
วัดคุ้มค่ำเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีอยู่5 บ้านครับแต่ว่าผมเลือกมาวัดคุ้มค่ำเนาะ
นั่งคณะกรรมการเพิ่นก็จะรวบรวมเงินคำที่
ก็บ่น่าจะผิดหวังว่าคนก็หลายอยู่
พ่อแม่ มาบริจาคให้พี่น้องได้รับทราบว่าได้จังมือ
โอ้สนั่นเพียบเลย
บุญปีนี้
โอ้ยฮ้อนหลายครับ เดี๋ยวบางร้านนี้ครับเพิ่นแจกอิหยังกันเนาะ เดี๋ยวผมไปดูมันก่อน เพิ่นแจกเจเล่บ่
1 2 3 4
โอ้เพิ่นแจกเจเล่ครับ
ตอนนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อทางฝ่าย
กำลังอ่างเลยครับกำลังอ่าง
บ้านเมืองของเฮาตอนนี้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเทน
เอาครับครับเอาคัก
นะครับของเฮาเพิ่นก็มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ
ๆโอ้ม่วนครับ คนมาทำบุญมันมาแจกมันก็บ่แพงดอกครับ
มารวมพี่รวมน้องนี่ละเพื่อบริจาคร่วมกัน
เพิ่นก็ เต็มใจจะมาให้ละแต่ว่า
จากน้อยไปหาหลายว่าง่ายๆ
ก็เข้าแถวกันเนาะครับเนาะ
คนละ
เพื่อได้ทุกคนนะครับ
นิดคนละน้อยมันจะหลายเอาเองความสามัคคีนะครับ คือกันกับผมเปรียบเทียบกันหันละทำกันกับก้านผ้าเฮาเนาะท่านก้านเดียวหักปะเลยได้หน่อไม้คือกัน
นะครับผมเข้าแถวกันเพื่อได้คูปอง
แหนมหน่อไม้ก้านเดียวกับหักป้อโหลดแต่ถ้าร่วมกันเข่าหลายๆร่วมกันเข่าหลายๆ
ได้คูปองครับผมเข้าแถวเอาคือกันนะครับ เพื่อได้ตุ๊กตาน้ำเพิ่น
ที่ไปฮักกับโบแมนว่ามันสิง่ายเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือกันนะครับ จากนิดจากหน่อยเพิ่นว่า ก็จะมากขึ้นเมื่อมันมากขึ้นแล้ว ความสามัคคีนะมันมีพลัง พี่น้อง มีพลังอีหลีพ่อแม่พี่น้อง
ผมบ่เข้าหรอกครับขอให้เพิ่นซะ
มีความคิดเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ร่วมพลังกันจะเกิดพลังอย่างมหาศาล
มึงดูครับผม
เป็นที่ว่าสามัคคีคือพลัง
เข้าแถวคูปองครับ ยาวเลยหุ่น
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องบ่ว่าแต่โน่นขุมคำบ้านเดียว
คิวยาวเลยครับ
บ้านทางนา บ้านเคน หนองน้อย ยังมาร่วมพลังกัน
โอ้ ม่วนครับมื้อนี้ครับ
ละเล็กละน้อย
นี่แหละครับ บุญประเพณีของภาคอีสานครับ บ่แม่นความวุ่นวายนะครับ ก็คือความม่วนครับ ผู้เพิ่นมาให้ก็เพิ่นก็มาเต็มใจให้ล่ะครับ ผู้รับก็รับ ก็รับ ผู้รับก็ดีคือกันล่ะครับ แต่ว่าก็ทุกคนก็ต้องได้ทุกคนคือเข้าแถวเนาะ นี่แหละครับ คลิปนี้ก็บรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะครับเนาะ วิถีบ้านเฮาก็เท่านี้แหละครับ